สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับนำเสื้อผ้านะครับมานำเสนอทุกท่านนะครับ หลายคนคงชอบแล้วก็ใส่เสื้อยืดสวยๆนะครับ วันนี้มีเสื้อยืดสวยๆมานำเสนอทุกท่านนะครับ ในช่วงภาวะวิกฤตอย่างนี้นะครับ ใครหลายคนคงออกจากบ้านหรือไปไหนยากนะครับ เพราะว่าการเกิดโรคภัยเข้ามานั้นนะครับทำให้ใครหลายคนต้องปรับตัวนะครับ เช่นเดียวกันกับผมนะครับ กับทางร้านนะครับ ก็ขอนำเสนอเสื้อผ้าสวยๆเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้เอาไว้สวมใส่นะครับในช่วงเวลาจำเป็นนะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่นำเสนอนี้เป็นเสื้อผ้ายืดอย่างดีนะครับ สวยใสนะครับ เป็นเสื้อแขนสั้นคอกลมใส่นุ่มใส่สบายนะครับ เสื้อผ้ายืดนะครับอย่างดีนะครับ มาขายให้ท่านเพียงแค่190 บาทนะครับ190 บาทนั่นเองนะครับ เป็นเสื้อ NASA นะครับมาดูได้เลยนะครับ เป็นเสื้อสีขาว สีดำ สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ มีอยู่4สีด้วยกันนะครับ เป็น free size นะครับ สามารถสวมใส่ได้สวย โดยเฉพาะสตรีสวยๆใส่นะครับ ก็ใส่ดูดีนะครับ เป็นเสื้อผ้ามียี่ห้อด้วยนะครับ ก็สามารถนำไปสวมใส่ในชีวิตประจำวันของท่านนะครับ ในโอกาสหลายๆ โอกาสก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับใครหลายคนเข้ามาแล้วนะครับ เห็นเสื้อสวยแล้วนะครับ สามารถสั่งจองผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าเสื้อนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ สอบถามอะไรได้เลยนะครับ ราคาเพียงแค่190 บาทนั่นเองนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ เสื้อสวยเสื้อยืดสวยๆนะครับ ใส่คู่กับคนสวยนะครับ คือคนไม่สวยหรือสวยยังไงก็ทำให้บุคลิกของท่านดีขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าใส่เสื้อนี้นะครับ เสื้อสีขาวนะครับอย่างสวยนะครับ เสื้อสีดำอย่าง เข้ม เข้มมาดเข้มเต็มพลังสำหรับผู้ที่ใส่นะครับ แล้วก็เสื้อสีแดงแล้วสีน้ำเงินนะครับสามารถสั่งจองได้เลยนะครับ แล้วก็ ใครต้องการเสื้อตามที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ตอบใต้คลิปมาเลย เขียนใต้คลิปมาเลยว่าอยากได้ตัวนี้ตัวนั้นนะครับเพียงท่าน พิมพ์ที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนนะครับ แล้วจะส่งให้ท่านนะครับ ใกล้ไกลก็ส่งได้นะครับผม ในราคาเพียงแค่190 บาทนั่นเองนะครับผมสั่งจองมาได้เลยนะครับผมเสื้อสวยๆเสื้อคัตตอนอย่างดีนะครับ เป็นเสื้อยืดนะครับ ใช้ได้ทุกโอกาสนั่นเองนะครับ สั่งมาเลยใต้คลิปนี้นะครับผมในช่วงวิกฤตนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้นะครับ อยากได้เสื้อสวยๆไว้สวมใส่นะครับ สั่งจองมาได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมใต้คลิปนี้ได้ราคาพิเศษเพียงแค่190 ปกติ 290 เรามาขายเพียงแค่190 นะครับ เป็นเสื้อมียี่ห้ออย่างดีนะครับ เสื้อ NASA นะครับ มีธงชาติอเมริกาด้วยนะครับ สั่งจองมาเลยนะครับผมในราคาสุดพิเศษนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามานะครับอย่างน้อยได้ช่วยกันในช่วงโควิดเช่นนี้นะครับก็คงที่จะออกไปไหนมาไหนลำบากนะครับก็สั่งจองผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าอยากได้สินค้าดีนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ